สวัสดีสวัสดีทุกท่านครับผมในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วครับวันนี้เรามาเจอกันในหลวงพ่อคูณรุ่นรับทานนะครับ ออกวัดสิริธรรมกุล เขาว่ากันว่าเป็นพระดำริของหลวงพ่อคูณนะครับที่ให้จัดสร้างรุ่นนี้ มองเผินๆครับผมก็จะ เป็นทรงระฆังนะครับ ก็จะคล้ายๆกับหลวงพ่อเกษมนะครับทรงเดียวกันกับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่ครับมา รุ่นนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับสมาชิกทุกท่านเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับเดี๋ยวเราแกะกันให้ชม มีเท่าไหร่ให้ดูทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องส่องนะครับไม่จำเป็นต้องส่อง นะครับ รุ่นนี้เขาว่ากันว่า หลวงพ่อคูณให้จัดทำนะครับแต่ไม่ได้ออกวัดบ้านไร่นะครับไปออกวัดสิริธรรมกุล นี่ครับ อ่าก็เป็นรูปยืนหลวงพ่อคูณนะครับด้านหน้า เป็นรูปยืนหลวงพ่อคูณด้านบนเขียนว่ารุ่นรับทานนะครับด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อคูณวงเล็บให้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วย้ำกันอีกทีเป็นเนื้อตะกั่ว ทันแน่นอนครับรุ่นนี้นะครับด้านหลังก็เขียนว่า วัดสิริธรรมกุลแล้วก็มียันนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครศรีเอ่อนครราชสีมา ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับสมาชิกทุกท่านโอ้โห นี่ครับหลวงพ่อคูณนี่สุดอยู่แล้วครับเรื่องสุดมันสุดอยู่แล้ว นี่ครับ ผมมีตอนนี้สะสมอยู่สามเหรียญนะครับไปได้มาสามเหรียญอ่ะ นี่ครับเนื้อตะกั่วเนื้อตะกั่วมาส่องกันเลยครับผม นี่ นี่ครับ ถ้าถามกันตรงๆเรื่องความสวยงาม เอากันตรงๆนะครับไม่ได้อวย เหมือนเพื่อนๆเห็นนะครับเห็นไหมครับความละเอียดน้อยมากครับ ความละเอียดน้อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อ ต่างๆที่เคยเจอมานะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณให้จัดทำนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนเนื้อตะกั่วนี่ครับรักษายากนะครับโดนอะไรนิดโดนอะไรหน่อยก็ เอ่อชำรุดเสียหายนะครับนี่ดูเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับนี่ดูคือรอยที่มันโดนตกนะครับหล่นมาเห็นไหมครับมีรอยเลยเห็นไหม เนี่ยครับ คือ ค่อนข้างจะรักษายากมากนะครับเนื้อตะกั่วเนี่ย นี่ นะครับ เป็นเนื้อที่นิ่มไงครับสมาชิกทุกท่านเป็นเนื้อที่นิ่มเพราะฉะนั้นแล้วก็ ใครมีเนื้อตะกั่วก็ต้องเก็บให้ดีๆนะครับ นี่ครับ ปีสามเจ็ดนะครับ พระดีพิธีลึกนี่ขอบตัดครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู ขอบตัดทุกเหรียญนะครับ มีรอยอะไรตรงไหนบ้างนี่ครับ สังเกตตรงนี้ไหมครับจะเป็นรอยหยัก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 เหมือนกันหมดเลย นะครับอ่ารายละเอียดของเนื้อตะกั่วนี่ค่อนข้างจะดูง่ายนะครับนี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับผมท่านใดมีเก็บไว้ก็สะสมไว้นะครับสะสมไว้เลยพระดีปีลึกแบบนี้นะครับสะสมไว้ได้เลยครับ นี่ครับ สวยๆครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับก็ท่านใดชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวหลวงพ่อคูณ นะครับ ทรงระฆังเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ